นั่นก็คือสูตรไข่เจียวของคุณยายนี่เอง เป็นสูตรไข่เจียวที่อร่อยมาก จะบอกว่าใครกินก็ต้องติดใจนะคะ มันจะแหลกๆแบบนี้แหละ นี่คือเสน่ห์ของไข่เจียวบ้านวว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ววแอดไวซ์เด้อ จะมาบอกสูตรลับเมนูที่เมนูที่มีอยู่ไม่กี่เมนูที่ววทำได้นะคะ นั่นก็คือสูตรไข่เจียวของคุณยายนี่เอง ไม่เคยคิดจะทำ พอคุณยายเสียก็แบบคิดถึง เป็นสูตรไข่เจียวที่อร่อยมาก จะบอกว่าใครกินก็ต้องติดใจนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไข่เจียวแบบแนวแบบลูกอีสาน แซ่บซุยยังไง เครื่องหนักยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ไป ก่อนที่จะทำไข่เจียวนะคะ เราขอไปเริ่มต้นที่น้ำพริกมะกอกก่อน ที่อยากทำตัวซอสที่มาจิ้มก่อนเนี่ย เพราะว่าเวลาเราเจียวไข่ร้อนๆเสร็จแล้วเราจะได้กินเลยเนาะ แล้วน้ำพริกมะกอกเนี่ย ก็เป็นสูตรลับเฉพาะบ้านววเหมือนกัน ก็คือว่าไม่เคยกินที่ไหนอะ เคยกินแต่ที่บ้าน แล้วก็จริงๆไม่เคยทำด้วยนี่คือครั้งแรก เพราะปกติพี่ตุ๊กแม่บ้านจะเป็นคนทำเสมอ ลองดูค่ะ นี่นะคะคือหน้าตาของมะกอกที่สุกแล้ว ก็คือมะเราอาจจะใช้มะกอกที่สุก พอสุกแล้วมันจะนิ่มเห็นปะ บี้ได้เนี่ย แล้วเราก็จะเอาเนื้อในเนื้อของเขาอะค่ะ ลงไปผสมในน้ำปลาพริก แค่นี้เอง ซิมเพิล น้ำปลาพริกป่น และและเนื้อมะกอก สิ่งที่มันจะได้คือมันจะได้ความเปรี้ยวเปรี้ยวฝาดฝาดเฝื่อนเฝื่อนเนี่ยหรอปะมันจะไม่ใช่มะนาวที่แบบเปรี้ยวอย่างเดียว แต่มันเป็นเปรี้ยวที่แบบน้ำลายไหลวะ <laughs> พูดไปน้ำลายไหลไปคือจินตนาการภาพตาม
ได้กลิ่นใช่ไหมเธอได้กลิ่นใช่ไหม
เออมันมีความหอมของมะกอก ความมัน ความฝาด และความอูมามินะคะ ซึ่งคนที่ถูกใจน้ำจิ้มนี้มากๆนะคะ ก็คือน้องใหม่เพื่อนของเรานี่เอง ทุกครั้งที่มากินอาหารที่บ้านไม่ว่าเราจะกินเมนูอะไร นางก็จะต้อง request น้ำพริกมะกอกทุกครั้ง โอเค เริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะทำการบี้แล้วนะ อีฉันล้างมือแล้ว ไปเช็ดเล่นเดี๋ยวนี้ ไปเช็ดเล่นเดี๋ยวนี้
เป็นไงคะเลนหอมไหมคะ
หอมกลิ่นมะกอกอ่อนๆ อ่ะ มาต่อค่ะ ไม่ต้องถ่ายใกล้มาก รอให้มันสเปลชออกไปหมดก่อน เปื้อนไปหมด
น้องสเปรช
เราจะไม่เอาเปลือกเขานะคะ เพราะว่าเปลือกมันจะฝาด แล้วก็เราจะขูดเนื้อออกจากเม็ดนะคะ ดูไม่คือเลยนะคะ คนไม่เคยทำอาหาร ต้องขูดเยอะแค่ไหนอะป้าตุ๊ก
อืมเท่าเท่าที่มี
พอแล้วเนาะ
อ่ะ
เอาไม่เก็บเม็ดไว้หรอ
เราไม่ได้กินเม็ดอะเหมือนใส่ประกอบเฉยๆ
ไม่เนื้อมันติดกับเม็ดเยอะ
แต่กูชอบการเอาเม็ดมาอมแล้วดูดนะ ขอกูเม็ดหนึ่ง
เออเอาเม็ดหนึ่งก็ได้
ทุลักทุเลไปหมด
อ่ะประมาณนี้ ชิมเพียวหน่อยดิ
อาการมันเป็นยังไง
มันเปรี้ยว มันฝาดนิดๆ แล้วก็มันกระตุ้นให้น้ำลายไหลออกมา แล้วพอน้ำลายไหลออกมา มันก็จะอมหวานนิดนึงอ่ะเธอ
โอ้พูดถูกไหม
ถูกใช่ไหมป้าตุ๊ก
ถูก ไม่ผิดเลยล่ะ
<laughs> ต่อไปนะคะ เราจะใส่พริกป่นลงไป ป้าตุ๊กบอกว่าให้ใส่พริกป่นลงไป แล้วคนก่อน ต้องหมุนข้างขวาด้วยทำไมอ่ะ
ทำไมต้องหมุนข้างขวาพี่ตุ๊ก
ไม่รู้หรอกเคล็ดลับ
เคล็ดลับคือหมุนข้างขวา ป้าตุ๊กมายืน
ค่ะ
มายืนดูแป๊บนึง ป้าตุ๊กดูว่าพอไหม ป้าตุ๊กบอก บอกพอแล้วบอกหน่อย
ค่ะ อีก นิดหนึ่งพอ
พอแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันใช่ไหม
เอาน้ำปลา
น้ำปลาลงเลยนะ
ค่ะ
นี่นะคะเป็นน้ำปลาแบบที่บ้านววใช้ ก็คือเป็นน้ำปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอยนางรมยี่ห้อนี้ไปตามซื้อกันได้
ต้องสีทองเท่านั้น
ต้องสีทองเท่านั้น แล้วคือมันมันใส มันใสมาก แล้วก็คือรู้สึกเป็นน้ำปลาที่อร่อยแบบมากๆ อืม พอยัง
พอ
คนขวานะคะ
ทุกอย่างต้องเป็นขวา
เหมือนเวียนเทียนไหมพี่ตุ๊ก
ยังไม่ทันจะชิมน้ำลายก็คือไหลออกมาแล้วค่ะ พอกลิ่นของพริกและกลิ่นของน้ำปลาผสมกับกลิ่นมะกอกมันแบบสร้างภาพจินตนาการได้เป็นอย่างดีมาก เอาละนะจะชิมนะว่ามัน work ไหม อยากใส่มะกอกอีกอะรู้สึกเค็มไป มะกอกมันเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่มะนาวเพิ่มอีกแล้ว แต่ว่า แอบรู้สึกว่าอยากใส่มะกอกเพิ่มอีกนิดนึง รู้สึกว่ายังเปรี้ยวไม่พอ ชิมรอบนึง ไม่อร่อยเท่าป้าตุ๊กทำว่ะ ทำไมวะ ป้าตุ๊กชิมให้หน่อยดิ รู้สึกว่าหนูทำได้ไม่อร่อยเท่าป้าตุ๊กทำอ่ะ
อืม
โอเคยัง
เข้มข้นนิดนึงอร่อยอร่อย
อร่อยแล้วเนาะ
อร่อยแล้ว ให้มะกอกมันละลายก็อร่อยไปเลย
น้ำลายไหลไม่หยุดเลยอะ
นี่ยังไม่ถึง main dish เลยนะคะ
มันอร่อย
ยังไม่ถึง main dish เลย โอเค เราจะเข้าสู่ main dish แล้วนะคะ อันนี้
เอาข้าวเหนียวจิ้ม
พักไว้ก่อน โอเคค่ะ เราจะเข้าสู่ไข่เจียวแล้ว ความพิเศษของไข่เจียวแบบคุณยายของววเนี่ยก็คือว่าหมูมันจะเยอะกว่าไข่อะค่ะ ถ้าบางคนเห็นสภาพแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ หมูรวนไข่หรือเปล่า เออ แต่ว่าก็ขอจะขออธิบายง่ายๆก่อนนะว่าสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คือสันคอหมูสับนะคะ หรือถ้าใครไม่มีคันสันคอหมูสับ ก็เอาหมูสามชั้นนะคะ มาเลาะหนังออกแล้วสับก็ได้ คีย์สำคัญก็คือมันต้องมีมันอยู่ปริมาณมาก เข้าใจไหม ในการทำให้มันแบบ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นอ่ะต่อมาสิ่งที่ต้องมีก็คือ กระเทียมและหอมแดงนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องเคล้าแซ่บๆแบบอยู่ในนั้น และความเค็มของเมนูนี้นะคะ เกิดขึ้นจากสามอย่าง ได้แก่เกลือ ซีอิ๊ว แล้วก็น้ำปลา ซึ่งอาจจะขอแนะนำซีอิ๊วและเกลืออีกนิดนึงนะคะ เกลือที่เราบ้านววใช้จะเป็นดอกเกลือนะคะ มันก็จะมีความแบบผลึกที่ใหญ่กว่า สีอาจจะไม่ได้แบบขาวจั๊ว มันจะมีความแบบว่าอมเหลืองอมอะไรเทาๆนิดนึง ซึ่งดอกเกลือมันจะไม่เค็มอย่างเดียว มันจะเค็มและอมหวานแบบน้อยๆ
ดอกเกลือคืออะไร
ดอกเกลือคืออะไรวะ
ดอกเกลือก็เหมือนหัวกะทิ ก็คือหัวเกลือนั่นเอง
เออ เออ คือคือด้านบน
ใช่ก็คือเวลาเขาทำนาเกลือ
อืม
ส่วนที่เป็นแบบผลึกใหญ่มันจะลอยขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ซึ่งมันคือหน้าเกลือที่ชาวชาวนาเกลือเขาจะช้อนเก็บไว้กินเอง
ค่ะ ก็คือแทนที่เราจะไปซื้อตามซูเปอร์เราก็ไปแย่งชาวนาเกลือมากิน ของดีเขากินก่อน เขากินก่อน ต่อมาซีอิ๊วนะคะ เอ่อ ซีอิ๊วอันเนี้ยที่บ้านววจะใช้เป็น <laughs> ขวดใหญ่มาก ซื้อได้จากแสงแดดเฮลมาเช่นกันนะคะ มันเป็นโมริโซย่านะคะ เป็น organic soy sauce ก็คือใช้วัตถุดิบแบบออร์แกนิกเนาะ แล้วก็ไม่มีสารกันบูด ไม่มีวัตถุกันเสีย ใช้แล้วสบายใจและอร่อย เอาล่ะค่ะ เราจะเริ่มลงมือปอกหอมและกระเทียมแล้ว แววคะวางกล้องแล้วมาช่วยเดี๋ยวนี้
โอเคค่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง ต้องล้างก่อน อย่าพึ่งซอยปอกอย่างเดียว
เมนูนี้นะคะวอลแววทำไม่เป็น คนที่ทำเป็นคนเดียวคือวอลวัน นางก็เลยจะทำตัวรู้ดีกับเมนูนี้หน่อย
มึงไม่ต้องทำอาหารเป็นก็รู้ดีว่าควรจะล้างกระเทียมก่อนซอยบ้า พอยัง
พอแล้วค่ะ
โอเค ซอยนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปลงกระทะกันแล้วนะคะ
อันนี้คืออะไรโชว์หน่อย
อันนี้คือ recipe นะคะ ที่ไปจดมาตามคำบอกเล่าของประตู <laughs> ซึ่งไม่ได้มีอัตราส่วนอะไรมั่วๆไป ใครอยากรู้อัตราส่วนเป๊ะๆให้ไปดูใน ซี ไอ วาย ไข่เจียวบ้านเชฟน่านนะคะ ไข่สี่ฟองนะคะ ลูกน้อยค่ะ ลูกสาวดิฉัน ไข่ที่บ้านววใช้นะคะ เป็นไข่ที่มาจากแสงแดดเฮลมาดอีกแล้ว แต่แสงแดดเฮลมาดไม่ได้เลี้ยงไก่เองนะคะ เป็นไก่ที่มาจากซัพพลายเออร์อีกที แต่ว่าแสงแดดเฮลมาดก็จะมี criteria ในการเลือกก็คือต้องเป็นไก่ที่เลี้ยงโดยธรรมชาติ เลี้ยงจากอาหารธรรมชาติ free range นะคะ เพื่อให้ได้ไข่ที่มีคุณภาพ เอาแล้วนะคะ แต่ เหนือสิ่งอื่นใด แววจุดกระทะให้หน่อย จุดไม่เป็น มันก็อ้า ทำไมกลัว ทำไมไหนบอกทำเป็น ทำไมกลัว
เป็นแต่มันก็ตื่นเต้นไหม
ไฟกลางค่ะ ไฟกลาง ไฟกลางคือแค่ไหน เออ อ่ะอ่ะมา รับไป รับไป ป้าตู้บอกให้ใส่หอมกับกระเทียมลงไปเลย ใส่แล้วนะ คั่วจนมันสุกอ่ะ จนหอมกับกระเทียมสุก เอาละค่ะ จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูแล้วนะ นี่เราไม่ได้ทำหมูสับผัดนะคะ เราทำไข่เจียวค่ะ ขอชิมก่อนนะ คือไม่รู้ว่า คือใส่เครื่องปรุงแบบมั่วมากเลยอะ ไม่รู้ว่ามันเค็มไปหรือยังไงไป อืม เค็มชิบหาย <laughs> ทำไงอะ ไม่เป็นไร เวลาชิมรสตรงเนี้ย มันจะต้องเค็มกว่าที่เราต้องการนิดนึงอะ แล้วเราจะเอาไข่ลงไปเพื่อทำให้มันแบบ เค็มน้อยลง ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เวลาพลิกนะคะ เราก็หาทางกลับด้านมัน แต่ว่าทำใจไปนะ มันจะไม่สวย มันจะมุ่นๆอย่างนี้แหละค่ะ มุ่นๆเป็นภาษาอีสานนะคะ แปลว่าแหลกๆ ใช่ มันจะแหลกๆแบบนี้แหละ นี่คือเสน่ห์ของไข่เจียวบ้านวว
เหนื่อยไหมทำกับข้าว
เหนื่อย เหนื่อยเพราะถ่ายนี่แหละทำกับข้าวอย่างเดียวคือเสร็จไปนานแล้ว
ถึงเวลากินแล้วค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการกินไข่เจียวและน้ำพริกมะกอกของเราก็คือทาดาดาดา
เออถ้าจะ signature แบบลูกอีสานนะคะเราต้องกินข้าวเหนียวกับไข่เจียวค่ะซึ่งนี่ก็คือเหตุผลนั่นเองว่าทำไมเราทำข้าวเหนียวให้เค็ม
เฮ้ย ไข่เจียว
<laughs> ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลนั่นเองที่เราทำให้ไข่เจียวมันค่อนข้างเค็มเพื่อที่จะกินได้น้อยๆกับข้าวเหนียวปริมาณมากๆแล้วก็จะได้อิ่มเพราะว่า
ประหยัด
ประหยัดค่ะโอเคอ่ะพี่แววชิมสิเมนูนี้นะคะเราไม่วัดกันที่หน้าตาเราจะวัดกันที่รสชาติและความคะนึงหาอดีตเท่านั้น <gasps> ข้าวเหนียวพูนพร้อมยัง
หอมหอม
จะถ่าย food shot ให้น่ากินเองค่ะ
อ่ะ มา อันนี้นะคะ เป็นการจ้ำข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวให้แน่นๆ แบบลูกอีสาน ดูไปก็คล้ายๆการทำซูชิ วิธีกินของวอวอวอก็คือจะเอาไปจ้ำกับน้ำพริกมะกอกค่ะเสร็จแล้วเราก็จะสองสิ่งนี้เข้าปากค่ะ สิ่งที่ได้ทุกครั้งที่กินสิ่งนี้ก็คือคิดถึงคุณยาย เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบคุณยายทำให้กินตั้งแต่เด็ก
แค่นี้เองเหรอชมมากกว่านี้ได้ปะ
ชมเรื่องรสชาติเหรอ
เออ
อ่ะ สิ่งที่ไม่เหมือนไข่เจียวทั่วไปก็คือหมูเยอะสะใจ และสิ่งที่ชอบมากก็คือพวกหอมกระเทียมที่มันเป็นแบบเครื่องแซ่บอยู่ในเนี้ย อืม เรารู้สึกว่ามันจะช่วยเสริมรสหวานให้ ให้มันแบบไม่ได้มีรสเค็มอย่างเดียว แต่มันมีรสหวานมาแบบเสริมเป็นคอรัสด้วยอ่ะเธอ ส่วนรสเปรี้ยวกับเผ็ดก็คือได้จากน้องคนนี้ค่ะให้กินแบบ original จริงๆต้องกินด้วยมือนะคะ แล้วกินด้วยมือนะ มันจะไม่เละถ้าเกิดคุณใช้สามนิ้วแบบนี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเข้าไป เราก็จะเปื้อนแค่สามนิ้ว แล้วก็หยิบอาหารได้แบบคัก คักแปลว่าถนัด ในส่วนของความเค็มนั้น ตอนชิมตอนผัดอะ ตอนทำไข่เจียวอะ อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยเค็มไปหรือเปล่า แต่ว่าพอมากินกับข้าวเหนียวแล้วมันจะไม่เค็มไป มันเหมือนต้องปรุงเค็มให้มันเกินไปนิดนึง เพื่อที่พอมากินกับข้าวเหนียวจะได้พอดี แต่ถ้าใครจะไม่ได้กินกับข้าวเหนียวก็อาจจะไม่ต้องเค็มมากก็ได้ อร่อย อืม ชิมฝีมือตัวเองไหมคะ
ชิมค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียว
ทำ ทำแบบนี้สิ กูขอ กูขอบรีฟ ทำให้กินแบบสาวเจ้ยให้ดูหน่อย
ไม่ได้คุณทำแบบเขาไม่ได้ไม่ได้เขาออริจิเราทำแบบเขาไม่ได้ ต้องมีถาดใหญ่ๆก่อนถ้าเป็นแบบสาวเจ้ย
จะพยายามให้มันดูน่ากินเหรอ
จะพยายามให้มันดูน่ากินจำอ่ะอย่าหกนะมึงจำจำเย้
เป็นไงคะฝีมือตัวเอง
อร่อย อร่อยแบบบ้านๆอะแต่ว่าถ้าใครจะไปทำตามนะคะ เขาบอกว่าใช้หมูสามชั้นเถอะ คอหมูมันๆไม่ค่อยพอเท่าไหร่ แต่พอดีที่บ้านมีอยู่แล้วขี้เกียจออกไปซื้อ
ไปลองทำกันดูนะคะ ววแอดไวซ์เด้อค่ะ